ฉันว่าไม่ใช่สีส้ม ต้องสีแดงสีของวง
ไม่
ไม่เพราะว่าเขาใช้สีแดงมาก่อน
ก่อนไหนมันก่อน
ตั้งแต่แรกเลย
ไม่มันจะไปซ้ำกับวงพี่เขา
วงใคร
ไอคอนสีแดง
แล้วอยู่ไหมแล้วอยู่ไหมYG ก็ไม่อยู่แล้วไง
ไม่มีใครอยากทับลายกันหรอกจีจี้ใช่ว่าสีส้มเฮ้ยตัวหนังสือมันมาส้มขนาดนี้มันก็ต้องเป็นส้มสิ
มันคือเหรอสีส้ม
เออ
อ๋อแต่ถ้าจะสีน้ำเงินก็ไม่ได้เพราะว่า Treasure
สีเหลืองเป็นเทเชอร์สีชมพูแบ็คพิงค์
พูดไม่ได้ Blackpink ทุกคนคิดว่าสีอะไร สีของวง BABYMONSTER
yes
จะเป็นสีอะไร สีประจำวงอะเนาะผมกำลังเถียงกับน้องอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเขาประกาศยังแต่เนี่ยตัวหนังสือมาสีส้มขนาดนี้แล้วฉันว่าไง
ยัง ไม่ โอ้ยมันก็เป็นกราฟิกไง เออเธอคิดเยอะหรือคิดเยอะได้วะ
ไม่ต้องคิดเยอะสีมาขนาดนี้แหละฉันว่าส้ม
ส้มอะไรอะไม่อันนี้เรียกสีแสด <laughs> สีวันพฤหัส อะไรก็ถูกแล้วไหม ถูกแล้ว
เออเออเออ
<laughs> บูลลี่อ่ะ
ไม่ไม่
ขับบูลลี่อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับหลังจากที่น้องๆได้ปล่อย BATTER UP ไปนะครับก็กระแสตอบรับของน้องๆเนี่ยทะลุปุโปร่งมากๆนะถือว่าเป็นวงที่เดบิวต์ออกมาแล้วก็ทำลายสถิติทุกอย่างเลยมียอดสตรีมมิ่งที่สูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็แตะ 50 ล้านเร็วที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับของวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ออกมาแม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ตรงที่สมาชิก member มันยังไม่ครบอะเนาะคิดว่าน่าจะเป็นผลที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้ค่อนข้างเยอะผลตอบรับที่ดีขนาดนี้หลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็นผลงานที่ดีขึ้นแหละเพราะว่า YG เขาก็ได้ feedback เนาะว่าเฮ้ยมีแฟนคลับรอเขาเยอะนะแฟนคลับตั้งตามารอวงที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ต่อจากรุ่นพี่นะเห็นแล้วว่าเอ้ยเราก็น่าจะต้องลงทุนเพิ่มกับ BABYMONSTER เอาจริงเอาจังหน่อยว่ะอะไรเงี้ยคิดว่า YG เขาน่าจะมีมุมมองนี้บ้างแหละถ้า มันโง่เกินไป มันต้องมีคลิปนี้เราจะมาดูตัว making film กันนะครับเพื่อที่จะดูเบื้องหลังแล้วก็เพื่อที่จะเห็นไลฟ์สไตล์ของน้องๆในบางจุดบางมุมความเป็น เห็นแน่นอน making film เขาปล่อยมาทั้งหมด 3 EP ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเริ่มที่ EP ที่ 1 อยู่ด้วยกันจนจบนะทุกคนนะ โอ้เปิดมาก็คนแรกเลย
출발
เนี่ยเมื่อกี้ยังเหลืองเลยเหลืองไม่ได้หรอ
โอ้ย
안녕하세요, 파리타입니다.
ว้า ยน่ารักจังเลย
오늘은 첫 번째 날 비 촬영인데
น่ารักเนาะ โอ้ย stage สวยมาก ชื่นชมเฮ้ยเปิดไฟไว้ น่ารักอ่ะ รามี
방금 나갔는데 우리 세트 진짜 대박이다.
น่ารักเนาะ
와, 대박. 진짜 대박이야. 떨려. 아, 너무 떨려.
เก่งเก่ง
진짜 예쁘다, BABYMONSTER.
อุปกรณ์ใหญ่มากอุ้ยไฟมันวิ่งได้ด้วยเมื่อกี้
신기해요.
เอ
진짜
อ
ตรงโลโก้อะเท่นะเฮ้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ลงทุนนะเขาก็ลงทุนเยอะอยู่นะไอ้ของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าแบบว่าทำโดยไม่ใช้ทุนนะมันใช้เยอะนะ
신기해.
มีตา
โอ้ยเนี่ยโลโก้มันเลิศ
เฮ้ยเหลือเลิศ ว้าว
โอ้ยเต้นแบบมึนๆเลยอะชอบเสียงของน้องมากโอ้
เออ
กล้องคัดแล้วเขาก็แบบนุ่มนิ่มเลยเนาะตอนแรกก็แบบพอเริ่มถ่ายแล้วก็องค์ลงอะ
우리가 지금 여유 있게 서는데도 약간 이렇게 겹쳐 보이잖아. 이 끝이 다들 보면은
เออ
무슨 느낌인지 알겠지?
ไง
เออเออ
สวยมากเลยอะ
น่ารัก
สวยเนาะลูกอะเอ้ยซ้อมซ้อมเอออ่าไม่ได้เอามาใช้ซีนเนี้ย
ใช่ไปอยู่ในซีนเดียวไง
เออ
อ๋อเต้นผิด
น่าแอบมีความกังวลอยู่นะ
ใช่เครียดอ่ะ
เออ
อุ้ยกดดันนะ
นั่นเลยดิหน้าเก่งรู้เลยกดดันเครียดมาแล้ว
อืม อ๋อว้า
เฮ้ย ป้ายทะเบียน BATTER UP babymonster
면허 없습니다.
สวยมากคนนี้เขาก็น่ารัก
อู้
하겠습니다.
เฮ้ยบีบี น่ารักอะ ดูคนหลัง
น่ารักอีปีปี
บีบีเป็นเสียงที่มีแก้ม
ดูแก้มดิเอ้ย อืม
เออมันเป็น feel แบบนั้นแบบ
อืมเซียวตอนเพิ่งเดบิวต์อะ
เหรอ
เออ ทุกคัดเลยเราอะ
เราตื่นเต้น เออเราตื่นเต้น ไม่เดี๋ยวเพลง2เพลง3เนี่ยจะ
เดี๋ยวก็เซียนละ
เดี๋ยวจะแบบเทพ
เออเดี๋ยวจะโปรละ
เออ <laughs> เห็นตัวเองแล้วมันก็เขินอะเนาะ <laughs> โอ้โคตรเท่ เออ กันกันกัน
Hey, what's up?
เย
เออ้
เอ้ย
อู้
ฟู้ดทรัคเขาบอกว่าเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์มาถึงระหว่างการถ่ายทำแบบนี้ เออน่ารักรถสีชมพู
โอ
วิแต่มีลูกแค่6คนนะ
้ เอ้ย
อุ้ยหลอดก็หัวใจ อุ้ยสตูดิโอเขาอยู่กลางป่ากลางเขาเลยอะ
โห
โอ้โห นี่ไงก็ให้ทีมงานด้วย
ได้ทุกคนอะ
เต้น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 
와, 이 사진 어머 부끄럽다.
ไอ้
하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 셋, 셋, 셋.
เฮ้ยเหมือนเราเลยว่ะตอนถ่ายรูปอะที่บ้านเขานับเซตเซตอะไรเซตใช่ไหมบ้านเรา
<laughs> เออ หนึ่งสองสามสามเออ
ซ้ำ ซ้ำซ้ำ
나눠드릴까요? 좋아요. 이거 두 개씩 가져갈게요. 주세요. 아, 이거 저
ใครสั่งอ่ะนี่ไงแจกเหล่าทีมงานด้วย
잘 부탁드립니다. 이거 주세요. 선배님 주세요. 잘 부탁드립니다.
เอ๊ะ
맛있게 드세요.
อู้นี่
오늘
สรุปเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง
สีน้ำแข็งเห็นไหมฉันบอกละ
คอนเซปต์ monster ตัวน้อย
얼음 공 주.
แต่ เล่นแต่ซีนใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะแบบปีศาจน้ำแข็งเนี่ย องค์หญิงน้ำแข็งดูดิ ทำไม speed อ่ะ
<laughs>
아, 진짜 빨라.
น่ารักอ่ะ ดูในกล้องมันก็ดูนี่นะดูในจอเล็กนะก็ปิวแรงอยู่นะ เออเนี่ยไม่สวยจริงด้วย เข้าตา
เข้าตาเหรอ เข้าปาก
เข้าปาก <laughs> เป็นซีนที่ยากพอสมควร ต้องตาแข็งไว้ นะ ติดผม นี่ไงแล้วมาสโล
เออ้
เอ ย โย
แต่งหน้าแบบนี้เหมือนมากเลยอ่ะสวยอ่ะ
เหมือนอะไร
มันแต่งเข้มๆแบบนี้สวยเหมือนเลยคือเข้ากับหน้า บูริจี้ใช่เหรอ เธอบูริจี้ใช่เหรอเหมือนไงมันขึ้นกล้องมันเหมือน
เหมือนอะไรล่ะ
จะให้พูดฉันพูดว่าคือ
สวย โย
대박.
เออ
멋있어요.
มันแซ่บ
อันนี้พี่แอบคิดนะ
เออเขาทำยังไงวะมันแบบวุบวับ
แบบ อันนั้นน่าจะใช้กราฟิก
떨리고 기대돼요.
น่ารักน่ารัก โห โตได้เยอะมากเลย เอาหู โอ
โอ้ แอบ้ถ่ายแล้วน่ารักเลยอ่ะ
เนาะ แสงด้วย
ว้า
멋있어요.
มิเซียว
อ่า
มาแตะมือกับโปรดิวเซอร์
ครูสอนเต้น
เหรอ
เออครูสอนเต้นซับขึ้นมองแต่หน้าน้อง
จริงด้วย
저 오늘 너무 행복했어요. 왜냐면 오늘 처음 뮤직비디오잖아요. 너무 행복하고 그리고 언니들이 다 같이 하고 막
ดูภาษาเกาหลีน้องที่
막 이렇게 했으니 까 너 무
เขาพูดแบบยาวๆนานๆได้แล้วอ่ะ
좋았고 제 개인 파트도 너무 좋았어요. 너무 좋았어요.
ท่อนเดียวของตัวเองเสร็จแล้ว
이제 해가 뜨겠 어요.
มาถึงคิวพี่ใหญ่
촬 영하다가.
와, 진짜 해 뜨겠다.
ดึกมืดแล้วนะครับ
ถ่ายข้างนอกด้วย
랩하다가 갑자기
ข้างในสตูแหละอุ้ย
밝았어.
ถ่ายข้างนอก
되게 멋있어요.
ข้างใน
세트가.
ข้างนอก
อย่างเทียงอยู่เลยนะ
รถออฟโรด
와, 진짜 대박.
เฟอร์ใหญ่นะ
좋아 요.
แล้วอากาศหนาวๆอ่ะอุ่นกับเพื่อนเลยตอนนี้ เสีย
멋있게 해봤어요.
ไอ้เสียลูกา โหโคตรเท่
괜찮았어요?
이번엔 코트 없이
คัดกล้องแล้วก็นุ่มนิ่ม
아, 없이.
ทุกคนเลย
나가
คัดกล้องแล้วเป็นตัวเล็ก
ว้าว
เบสบอล
들어봅니다.
แบบใส
มันก็เขียนว่า BATTER UP ปะ
เออ วู้
โอ้
괜찮았어 요?
โหโคตรเท่
เป็นแน่
너무 어 색했어 요.
โคตรเท่
โอ้ย
되게 좀 어색해야 되나 보네. 되게 잘 나오는데? 지금 되게 잘 나오는데?
진짜요?
어.
아, 다행이다.
เอ๊ะ
고생하셨습 니다.
ตะบิดา
이제 오늘 제 개인 샷이 끝났는데 요.
สวยมากเลยอะ
되게 어려웠어요. 어려 왔는 데 그래 도 잘 했던 것 같습니다.
คนนี้ก็โตได้อีกเยอะ ดูไม่เหมือนพี่ใหญ่เลยเนาะเหมือนแบบกลมกลืนกับน้องๆคนนี้ก็น่าจะโตไปพร้อมๆกับน้องๆแหละทันกัน
남 은
อืม
อยู่
열심히 춤을 춰볼게요.
เหลืออีก4 วันในการถ่ายถ่ายกันกี่วันวะเนี่ย
เหรอไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้เขาว่าไงมอง
เหลืออีก 4 วันในการถ่าย
เอ้ยฉันมองแต่หน้าจริงฉันไม่ได้
กดดูซับหน่อยเขาแปลให้ทุกประโยค
ฉันจะเต้นอย่างเต็มที่ไปอีก4วันที่เหลือนะคะ
เออ
볼게요.
กว่าจะเซ็ตก็ใช้เวลา ว้าวว้าว visual แน่นอน ยังไงโลล่าก็ visual ของวงแน่นอนโอ้ย คนนี้ก็ด้วย
มีชื่อทุกคน
ทุกวงเลยทุกคน
อ๋อมีชื่อด้วย
เขาเขียนกันเองป่ะ
ไม่
เฮรุกะอาสะแล้ว
BM
ก็ HARAM นี่เดี๋ยวเขียนลามิเพิ่ม
Baby Mon
BM Baby Monster ต่างๆนี่เขาเขียนเอง
อ๋อเขียนเอง
เออเห็นไหม
โลล่าเป็นคนเขียน
좀 재밌게 신나게 하면 돼.
네.
서로 보면서
เฮ้ยแต่คนนี้เขาหน้าคุ้นๆป่ะหน้าเหมือนอันนั้นเลยอะ ซูเปอร์จูเนียร์ เหมือนป่ะเหมือนซูเปอร์จูเนียร์ป่ะ
เหมือนอยู่
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่เป็นครูสอนเต้น
ดูว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรวะ
อ่าฮะ
อ๋อคนละคนคนละคน
네.
พี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็ก <laughs> เล็กสุดกับใหญ่สุด โอ้ยสวยมาก <laughs> ไม่ได้ช่วย
<laughs>
เออฮ่าฮ่า
ทำไมฉากนี้มีห้าคน
ก็ ขาด รามิไงเดี๋ยวรามิจะ
อ๋ออยู่ในรถ
เอออาจจะยังไม่ลงรถ ถูกขังอยู่ในรถอยู่
정보 언니 알려줬어.
สวยเนาะ
เออ
아, 이거 저희가 좋아하 는
03 นี่ไง
숫자를 각자
เลขของเขาแต่ละคนก็จะเลขต่างกันไป
อ่า
했어요. 저희가 좋아하는 숫자.
นี่ น้อง08โลล่า
맞아요.
วงเล็บก็มี
여 기 손톱 진짜 완전 디테일하게 해주셨어요.
เออ
전 8, 1, 전 3이요.
นี่ไงเลขใครเลขมันอุ้ย เขาเลือกฉันเหรอ เขาเลือก
ตื่นค่ะ
โอ้ยสวยมาก
37 진짜 갑자기? 갑자기? 그 들어보셨어요? 그 37에 담긴 역사.
37มาจากไหน37หมายถึงอะไรกันแน่
우와, 그거네. 37번?
37
왜 37이야?
좋아하는 숫자예요.
เป็นเลขอ๋อชอบเลข 37
제가 엄마 뱃속에 있던 37주.
อ๋ออยู่ในท้องแม่37 สัปดาห์คนปกติอยู่ในท้องแม่กี่สัปดาห์
อ๋อ ไม่รู้
เฮ้ย
จะไปรู้ได้ไง
여기도 있어요.
พี่รู้ไหมล่ะว่าพี่อยู่ในท้องแม่กี่สัปดาห์
ไม่รู้ใครเลยถามเนี่ย
ฉันไม่ใช่หมอฉันจะรู้ทำไม
루카님은 베이비예요.
พี่ลูกกะเป็นเบบี้ เหมือนดามขาเลยอะ เนาะ โอ้โห โอ้โหสวยมาก
โอ
โอ้
ยิ่งเจาะแต่ละหุยเอาทุกคนเลยได้ไหม
้ย เหมือนเนาะ <laughs> ซูเปอร์จูเนียร์เขาชื่ออะไรนะอะไรดงดงนะ
<coughs> ไม่รู้
จำชื่อไม่ได้
아이돌 같아요.
เหมือนไอดอลเลย
<laughs>
อู้ อู้อู้
เอ้ยน่ารักมากเลย
คนสวยค่ะ
เออน่ารักอ่ะ
คนสวยค่ะสวยไปป่าวะเฮ้ย
แบบ
ฉันสังเกตว่าในฉากอ่ะจะมีพวกเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขียนอยู่เยอะพอสมควรนะ
เหรอ
ในฉากจบไปแล้วสำหรับ EP ที่1นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับ EP ที่2เมื่อกี้เราเห็นถ้าในฉากเดี่ยวซีนเดี่ยวเราจะเห็น